ครับ วันนี้นะครับ มีบทกวีที่ผมเขียนขึ้นสำหรับ เขียนให้ชาวซีเรียและก็ชาวโรฮิงญานะครับ ค่อนข้างยาวนิดนึง เขียนตอนที่ไปนั่งร้านน้ำชาเมื่อหลายคืนก่อนนะครับ อยากจะอ่านให้ฟัง บทกวีชื่อว่า ในเสียงเพลงฮาร์ดคอร์และฮิปฮอป ภายในวงเล็บ ณ ร้านน้ำชาฮาลาล 1 ริมถนนข้านั่งณร้านชา เพลงฮาร์ดคอร์คลอมาข้าใจหาย บรรยากาศฮารอมน่าเสียดาย ชาฮาลาลก็คล้ายไม่ฮาลาล นั่งกันเป็นกลุ่มๆโต๊ะหนุ่มสาว เสียงสำราญเจี๊ยวจ้าวไปทั่วย่าน แกแจ๊นายูดูเบิกบาน ข้าจดจานครุ่นคำหนึ่งรำพึงรำพัน 2 เหมือนไม่มีสังคมอุดมคติ ที่บานผลิงอกงามล้วนความฝัน ที่ซึมซับรับรู้อยู่ทุกวัน ความจริงอันตรงกันข้ามกับความดี กูตะโกนที่นี่ไม่มีทุกข์ กูตะโกนที่นี่ไม่มีทุกข์ อยู่กับความสงบสุขทุกพื้นที่ เสียงตะโกนที่โน่นโดนย่ำยี เสียงตะโกนที่โน่นโดนย่ำยี คนที่นี่ไม่ตระหนักสักนิดเดียว คนที่นี่ไม่ตระหนักสักนิดเดียว ไหลไปตามความครื้นเครงของเพลงของโลก ไหลไปตามความครื้นเครงเพลงของโลก ใครทุกโศกอย่างไรไม่ข้องเกี่ยว ซีเรีย โรฮิงญา เขาหน้าเสียว โดนพวกเราโดดเดี่ยวไม่เหลียวแล หรือคือความไร้เดียงสาของพวกเรา หรือคือความไร้เดียงสาของพวกเรา โลกเบื้องนอกร้อนเร่าและย่ำแย่ หรือไม่รู้พี่น้องเราโดนรังแก เพราะมัวแต่ดำสุขในดนยา มุสลิมหนุ่มสาวเจ้าอยู่ไหน มุสลิมหนุ่มสาวเจ้าอยู่ไหน หลงอยู่ในเฟซบุ๊กสุขเริงร่าเพลินกับเพลงฝันกับแฟนแสนระอาแต่งทรงผมเสื้อผ้าน่าละอาย เคร่งกับโลกมหาวิทยาลัย เคร่งกับโลกแห่งมหาวิทยาลัยศาสนาไม่สนใจไร้ความหมายปล่อยพี่น้องของเราเขาล้มตาย ปล่อยพี่น้องของเราเขาล้มตายข้าหวั่นไหวใจหายเสียดายแทน เหมือนศรัทธาเราตกต่ำลงย่ำแย่ และอิหม่านเราอ่อนแอเสียเหลือแสน อัตลักษณ์อิสลามจึงคลอนแคลนไม่เหลือความเป็นปึกแผ่นอีกต่อไป ส่วนหนึ่งเจ็บ ส่วนอื่นไม่เจ็บด้วย ไม่คิดช่วยไม่ดูอาน่าเศร้าไหม อยู่กับสิ่งฮารอมมอมเมาใจเหมือนแมงเม่าเข้ากองไฟเกรียมไหม้กาย เหมือนแมงเม่าเข้ากองไฟเกรียมไหม้กาย 3 ริมถนนข้านั่งณร้านชา เพลงฮิปฮอปดังมาข้าใจหาย เพราะพี่น้องของเราเขาล้มตาย เพราะพี่น้องของเราเขาล้มตายเรายกคล้ายมืดบอดตลอดใจ สิ่งฮารอมมอมเมาเราเมาไม้ เรายังคล้ายมืดบอดตลอดไป สิ่งฮารอมมอมเมาเราเมาไม้ เรายังคล้ายมืดบอดตลอดไป